คนที่เกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้ครับได้อิทธิพลของไพ่หนุมานพลอดรักไพ่พระแม่โพสพแล้วก็ไพ่พระรามออกศึก สัปดาห์นี้เฮงยืนหนึ่งในเรื่องธุรกิจที่ดินอสังหาริมทรัพย์ และยังยืนหนึ่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อีกด้วยครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มีเกณฑ์ข่าวดีเกี่ยวกับลาภลอยฟุกฟุกผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้อผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่งอายุน้อยกว่าและผู้ชายผิวขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ด้วยครับในช่วงวันที่ สามสิบ มิถุนายนถึงวันที่ สาม กรกฎาคมต้องระมัดระวังสุขภาพเกี่ยวกับกล้ามเนื้อกระดูกเรื่องของทางเดินอาหาร เรื่องของกระเพาะอาหารลำไส้ด้วยดูแลให้ดีเป็นพิเศษครับแต่ในเรื่องงานประจำมีผู้ใหญ่ส่งเสริมและเพศตรงข้ามให้การสนับสนุนครับ